ถ้าหากว่าคุณมองหาหนทางที่จะเยียวยารักษาจิตใจแล้วแล้วก็ คุณได้เลือกฟังหนังสือถูกเล่มแล้ว เพราะชีวิตเป็นเรื่องง่ายมาก สิ่งที่เราให้ออกไป เราก็จะได้กลับมา เราคือผู้รับผิดชอบชีวิตของเราไม่ว่าจะดีหรือร้าย ไม่มีใคร ที่ใด ไม่มีอะไรมีอำนาจเหนือเรา เมื่อเราสร้างความสงบ ความสามัคคีและความสมดุลในจิตใจ เราจะพบสิ่งเหล่านี้ในชีวิต จักรวาลสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ในทุกความคิด ที่เราเลือกคิดและเชื่อ จิตใต้สำนึกของเรายอมรับสิ่งที่เราเลือกที่จะเชื่อ จักรวาลไม่เคยเลือกเข้าข้าง หรือวิพากษ์วิจารณ์เรา พวกเราส่วนใหญ่มีความคิดโง่ๆเกี่ยวกับตัวตนของเรา และกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากมาย เกี่ยวกับชีวิตที่ควรจะดำรง เปลี่ยนความคิดและความรู้สึกนี้ อดีตไม่มีอำนาจเหนือเรา ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม คุณสามารถที่จะเริ่มเป็นอิสระจากมันได้ ณ ตั้งแต่ตอนนี้ ปฏิเสธที่จะคิด หรือเคยคิดเกี่ยวกับตัวเองในอดีต เพราะอดีตผ่านไปแล้ว แล้วมันก็จบลงแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ ในตอนนี้ เราสามารถเปลี่ยนความคิดของเราเกี่ยวกับอดีตได้ เมื่อเราอยู่ในภาวะที่ตื่นตระหนก มันเป็นเรื่องยากมากที่จะมุ่งความสนใจไปสู่การบำบัด เราต้องทำลายความกลัวเสียก่อน ถ้าหากอยากจะออกมาจากอดีตอันแสนจะเจ็บปวด เราต้องพร้อมที่จะให้อภัย เราอาจไม่รู้ ไม่ต้องการ แต่ความจริงที่ว่า เราพร้อมจะให้อภัยนั้น ก็คือกระบวนการของการเยียวยาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันยกโทษให้คุณ ไม่ใช่เพราะฉันไม่ได้เป็น อย่างที่ฉัน อยากให้คุณเป็น แต่ฉันให้อภัยคุณ และปล่อยให้คุณเป็นอิสระ ความเจ็บป่วยมาจากสภาวะของจิตใจ ที่ไม่สามารถให้อภัยแก่อะไรได้ เมื่อเวลาอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ให้พยายามรำลึกถึงบุคคลที่เราต้องให้อภัย แน่นอนเลยทีเดียวว่ามันเป็นเรื่องยากมาก ในการค้นหาว่าใคร หรืออะไรที่เราควรให้อภัย มากกว่าการให้อภัย เราต้องปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ออกจากชีวิต ของเราให้ได้ เราเข้าใจความเจ็บปวดของเราดี ผู้ที่ต้องได้รับการให้อภัยก็เจ็บปวดเช่นกัน พวกเขาแค่ทำทุกอย่างที่พวกเขาคิดว่ามัน ดีที่สุดแล้ว และต่อจากนี้ไป สิ่งเดียวที่เราจะต้องทำก็คือ การรักตัวเอง เมื่อเรารัก และยอมรับตัวเองอย่างที่เราเป็น ทุกสิ่งในชีวิตก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง สุขภาพ เงินทอง ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก็จะพัฒนา ทุกสิ่งเหล่านี้ ไม่จำเป็นต้องพยายาม มันจะสร้างพื้นที่อบอุ่นใจ ปลอดภัยไร้กังวล จัดระเบียบจิตใจ การกล้าอนุญาตตนเองและการยอมรับตนเองจะเกิดขึ้น การรักตัวเองนั้นก็คือ การจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ตนเอง ให้ยืนยันกับตัวเองว่า คุณเชื่อมั่นในพลังและสติปัญญาสากลที่มีเมตตา สิ่งใดก็ตามที่คุณจำเป็นต้องรู้ มันจะเปิดเผยต่อคุณ และสิ่งใดที่คุณต้องการ มันจะเข้ามาหาก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ถูกกาลเทศะ และตามลำดับเหตุการณ์ที่เป็นไปด้วยดีในโลกของคุณ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม มันคือความซาบซึ้งที่สามารถเติมเต็มหัวใจให้เต็มเปี่ยม ไปด้วยพลังรัก และมันทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นความมหัศจรรย์ มหัศจรรย์แห่งรัก ทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ ต่อจากนี้ไป ให้ใช้คำว่าได้แทนที่คำว่าควร ในทุกๆการสนทนา เนื่องจากเป็นการแสดงถึงความยืดหยุ่น และทางเลือก เราต้องเคารพตัวเองอย่างมาก และขอบคุณสำหรับปาฏิหาริย์ของร่างกายและจิตใจของเรา การไม่เห็นคุณค่าของตนเองนั้นหมายถึง การไม่รักตัวเอง ณ ตอนนี้ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ มองตัวเองในกระจก ผ่านดวงตาลึกเข้าไปในก้นบึ้งหัวใจ และให้พูดกับตัวเองว่า ฉันรักตัวเอง และยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น แบบฝึกหัดนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลในตอนแรก แต่มันจะผลักดันคุณ นำสิ่งที่ทำให้คุณไม่รักตัวเองออกมา คุณจะได้คำตอบว่าทำไม คุณถึงไม่รักตัวเอง จากนั้น คุณก็จะได้ทำให้มันถูกต้อง แก้ให้ตรงจุด ปัญหามักจะปรากฏในรูปแบบนี้ คุณคิดว่าคุณอ้วนเกินไป สูงเกินไป เตี้ยเกินไป โง่เกินไป แก่เกินไป ขี้เหร่เกินไป หรือขี้เกียจเกินไป นั่นคือการระบายปัญหาที่สั่งสมมานานว่าทำไม คุณถึงไม่รักตัวเอง ให้คุณยืนยันกับตัวเองแบบนี้ คุณต้องเชื่อว่าพลังเหนือธรรมชาติจะปกป้องและนำทางให้คุณ เพราะคุณเป็นมากกว่าบุคลิกภาพของคุณในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ณ ตอนนี้คุณเลือกที่จะอยู่เหนือบุคลิกภาพที่เป็นปัญหา ที่มันกลายเป็นการดำรงอยู่ของคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะเรียนรู้ วิธีการรักตัวเอง อดีตไม่มีอำนาจเหนือคุณ คนเราทุกคนย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นอายุ วุฒิภาวะ และการศึกษา และพวกเราทุกคนก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ มีจิตวิญญาณที่ดี การกระทำของเราอาจจะไม่ดีนัก แต่เราก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่เราจะทำได้ พร้อมกับความเข้าใจ การรับรู้ และความรู้ที่เรามี ถ้าหากว่าเราได้รับความรู้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น และรับรู้มากขึ้น ฉะนั้นเราจะกระทำทุกอย่างให้แตกต่างออกไป การล้างใจ ให้วิเคราะห์ว่าเหตุการณ์ในอดีต ที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองและคนอื่นในอดีตนั้น แม้ว่ามันอาจจะเจ็บปวด แต่คุณก็ต้องทำ ก็เหมือนกับการทำความสะอาดสิ่งสกปรก ขยะที่รกรุงรังในบ้านของเรา เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าจุดไหนสกปรก เราจะได้ทำถูกจุด เราจะต้องทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ในใจของเราอยู่เป็นประจำ การโยนความผิดให้แก่คนอื่น แน่นอนเลยทีเดียวว่ามันคือ การย่ำอยู่กับปัญหา คุณหลอกลวงตัวเองว่า ถ้าหากโยนความผิดให้คนอื่น ตัวเองจะรอดพ้นจากปัญหานั้นได้ แต่ไม่เลย คุณกลับให้อำนาจแก่คนอื่นที่จะเข้าใจคุณผิด มีเพียงแค่ความเข้าใจเท่านั้น ที่ทำให้คุณเหนือความยุ่งเหยิงและสามารถควบคุมอนาคตของคุณได้ คนที่เคยทำร้ายคุณในอดีต ก็มีความหวาดกลัวไม่แพ้กัน พวกเขาสิ้นหวัง ไร้หนทาง จึงได้เลือกที่จะทำร้ายคนอื่น แต่หารู้ไม่ว่า พวกเขาก็ทำร้ายตัวเองเช่นกัน จะมีเพียงความเข้าใจเท่านั้น ที่จะแก้ปัญหานี้ได้ คุณไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็นอิสระได้ ถ้าหากว่าคุณไม่รู้จักให้อภัยคนอื่น และถ้าหากว่าคุณต้องการความสมบูรณ์แบบจากคนอื่น คนอื่นก็ต้องการจากคุณเช่นกัน และตัวคุณเองก็จะมีชีวิตที่น่าเวทนา คนเราทุกคนเกิดมาเพื่อ ที่จะยืนอยู่เหนือข้อจำกัดของชีวิต ไม่ว่าอะไรก็ตาม พวกเรามาอยู่ที่นี่ เพื่อจะจดจำความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ของเราเอง คนเราทุกคนมีระบบความเชื่อที่จะเอาชนะปัญหาที่แตกต่างกันออกไป อดีตไม่สามารถมามีอำนาจเหนือคุณ เพราะว่าคุณต้องการจะเรียนรู้และเปลี่ยนตัวเอง อดีตของคุณคือเรื่องราวที่ทำให้คุณได้มายืนอยู่ณจุดนี้ คุณต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ณตอนนี้ เพื่อที่จะชำระจิตใจ และคุณก็ต้องรู้ด้วยว่ามันไม่สำคัญหรอก ว่าคุณจะเริ่มต้นจากตรงไหน คุณได้เริ่มต้นมาแล้ว จากห้องที่เล็กที่สุด ง่ายที่สุด ในหนทางที่จะมองเห็นผลลัพธ์ได้อย่างง่ายดายและโดยเร็ว ขอให้คุณดีใจที่จะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยแห่งชีวิต ให้บอกกับตัวเองว่า สำหรับฉันแล้ว ฉันจะไม่กลับไปเส้นทางเดิมอีก ฉันพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับตัวเลือกและความเชื่อ แก้วน้ำครึ่งแก้ว น้ำที่เกือบจะเต็มแก้ว หรือปริ่มล้น แก้วที่ว่างเปล่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราให้คุณค่า วิเคราะห์ความคิดของตัวเอง อะไรก็ตามที่เราเชื่อจะกลายมาเป็นจริง ปัญหาต่างก็คือ รูปแบบของความคิดซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ถามคำถามที่ว่าความคิดไหนที่ต้องรับผิดชอบสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าคุณเชื่อมัน มันก็จะกลายเป็นความจริง ถ้าหากว่าคุณคิดสนุกสนาน ชีวิตก็เจอแต่ความสนุกสนาน ทุกอย่างรอบตัวก็เป็นเรื่องน่าสนุก ถ้าหากว่าคุณคิดเจริญรุ่งเรือง ชีวิตก็จะเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างรอบตัวก็ดูรุ่งเรืองไปหมด และถ้าความคิดของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดี ในทุกๆชั่วขณะของชีวิต มันคือการเริ่มต้นใหม่ อำนาจที่แท้จริงนั้น ปรากฏอยู่ณช่วงเวลาปัจจุบันเท่านั้น ให้บอกกับตัวเองว่า คุณไม่เคยติดขัดกับอะไร แม้กระทั่งกับปัญหาที่ยาวนานของคุณ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ด้วยการมองมุมใหม่ได้ณตอนนี้ โปรดจงจำไว้ว่า คุณคือบุคคลเดียวเท่านั้น ที่มีอำนาจและบังคับบัญชาการ สิ่งต่างๆในโลกที่อยู่ภายในใจของคุณ แต่เพียงผู้เดียว และจงอย่าให้ใคร หรืออะไรก็ตาม มามีอำนาจเหนือคุณ